พลายงามไม่กล้าถอยหลังลงนะครับ ใช้เป็นแบบนี้นะครับ สุดหล่อครับ แต่ว่าพ่อใหญ่นี่ถอยหลังลงเลย ดูความหล่อครับ สง่ามาก
ค่ะสวัสดีนะคะพบกับเรานะคะในช่อง Family ศรีทับไทยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็จะพาพลายงามของเรานะคะ ไปเที่ยวที่ น้ำชีนะคะ วันนี้
ลูกตุ้มครับลูกตุ้ม ตะดองตะดองอาปากครับ ก่อนทำเร็วก่อนทำเร็ว
ครับ พลายงามลงจากรถแล้วนะครับ ตอนนี้เจอสาว สาวห้อมล้อมเลยครับผม
สองสาวห้อมล้อมเลย
สาวอ้อมล้อมครับ บังพลายงามเลยนะครับนี่
ห้อมล้อมพี่งามของเราครับ นู่น พี่ขวัญก็มาแล้ว
มากันหลายเชือกนะครับ อันนี้พี่ขวัญนะครับ
ขวัญมาแล้วพี่ขวัญมาแล้ว
ขวัญเมืองนะครับ
เอ้า
ตายขนาดนี้กูบอกว่าลุงบอกให้
มามามา
เฮ้ยไปอย่างนี้มันจะเงา ว่าอย่างนี้
งายาวมากครับ งายาวมากครับ
มาแล้วพี่ขวัญมาแล้ว
ตุ๊กเก
เอ้า
ไหนไปยืน
นาตราเชียงดีจอย รวมงานนึงเพื่อน
แล้วคุณคุยปีงานเดี๋ยว
เฮ้ยก่อน
ทุก
นนสูง
โดนสูง
กุลา
เอ๊ะ ทุกบะ
มันกลม
ว่า
อ่ะ หันหน้ามาไปยืนเทียบกันดีๆงาน
มันเทียบความหล่อกันนะครับ ที่พลายงามกับ
งานคนไหน
ส่งให้
งาน
งานหมด
รับ
พลายงามกับพี่ขวัญนะครับ
ไปตัดตังค์เนาะ
เอวกระตุก
เอาดิ
อ้าวไหน ดูสิโอ้พี่ขวัญสูงกว่าค่ะดูจากข้างหลัง ใช่ไหม
รู้ตัวไหนสูงกว่านี่
ดูจากนี้ก็รู้แล้ว
ไล่กันเลย
พี่ขวัญ
ไล่เรียกกันไล่เรียกกัน
หล่อครับหล่อคนละแบบครับ
เราจะให้ดูด้านหลังนะดูด้านหลัง
เอา
อันนี้มา
วันละมัดเลย
ประชันความหล่อระหว่างพลายงามแล้วก็
ความรอ
ใครกดหนึ่งเยอะที่สุด ใครกดหนึ่งเยอะโอ้ใครกดหนึ่งใช่ไหมมีส่วนมากกด1 2 3หล่อหมดทุกคนเลยค่ะ
เอาทองเงินมาเทียบความรอเขาให้ทองเงิน
ไม่ก็อ้อมก็บอกเขาว่า กดหนึ่งขวัญเมือง กดสองพลายงาม กดสามพ่อใหญ่ทองเงิน
อ๋อ ตอนแรกอ้อมบอกไปแล้วว่า1พลาย ขวัญเมืองกด2พ่อใหญ่ทองเงินแล้วก็3พลายงามค่ะเขาเลยกด1 2 3เพราะว่าเขาชอบทุกตัว
โอ้สุดยอดครับ FC พันธุ์เลย
อันนี้ก็ฝั่งขวามือนะคะ หล่อกินกันไม่ลงค่ะ
โอ้ของเรานี่คือสีเหรอ ไม่ได้คือสีไทยงาม ของลุง
แต่งานนี่ต้องยกให้พ่อใหญ่ครับ งาใหญ่มากครับพ่อใหญ่ทองเงิน
เดียว
โอ้เพลง
ชุดที่สองน่าจะเป็นพี่ขวัญนะครับ
โอ้มายาวเป็นโศกแล้วนะครับ
โอ้ยแล้วครับ
ครับรอคนละแบบนะครับนี่
แกนตันครับแกนตันแกนตันครับผม
กินตั้มตัว
นี่ไปหมดแล้ว ที่เทนมาโอ้ เร่งเรา อียิง
นานๆจะมาอยู่ ข้างๆกัน ไปงานเจอเพื่อน จะได้ไปงานด้วยกันบ่อยๆแล้ว
มาทักทายกัน
พ่อใหญ่ก็เพิ่งเจอบลูตา
ครับนี่ครับเพิ่งครั้งแรกครับนี่เจอกันเลยครับนี่
เจอกันบ่อยพลายงาม
มาตะบุเลย
ดูเลยนะ คนนะ ทักทายกันครับทักทายกัน
ให้กลัวนั่งมันเนี่ย เอ๊ะกันตะกัวกัน
ที่งอนอะไรแกผักที่มันโบ้
เราบอก ไปเอาเจ๊เดี๋ยว ครับ มารับงานกันคือบ่อยว่าเรื่องว่างานกัน
งาน
ก็มาแล้วนะครับ รอไปเทียบที่เกยนะครับ ก็เราไปเทียบที่เกยเอา ผู้ถ่ายรายการขึ้นหลังช้างนะครับ เดินไปที่น้ำแม่น้ำชีครับ
ขึ้นด้วย กระเป๋าเดี๋ยวต้องติดตัวอันวะ บนหมดเลย
ไปรับชมกันเลยนะครับ
เวลาต้นไม้ก็พับขาขึ้นนะ
ต่อไปก็เป็นพี่พายงามนะครับ พี่พายงามเหมาสองนะครับ คนสองคนเลยนะครับ อันนี้ก็จะถ่ายเป็นแบบการท่องเที่ยวนะครับ
ทำได้อยากขี่คนหล่อ
ก็เริ่มเดินมาแล้วนะครับ ก็จะเดินไป ตามทางเรื่อยๆนะครับไปที่ แม่น้ำชีนะครับ พี่พายงามเราจะเผานะครับ <laughs> โอ้ ผู้ใหญ่ทองเงินเล่นน้ำใหญ่เลยนะครับนี่ โอ้แอครอครับ ดูแอครอครับ <laughs> ผู้ใหญ่ทองเงินก็ยังเล่นน้ำอยู่เลยนะครับ ถ่ายรูปรวมกันนะครับ ภาพสวยมากครับ ก็จะให้ทีมงานนะครับเข้าไปถ่ายรูปด้วยนะครับ
3 2 1 3 2 1
ความหล่อแต่เชื่อนะครับ
ทำร่มด้วยนะครับไม่ธรรมดา
<laughs> พกลงมาติดตัวเองเลยนะครับนี่
ครับร่มพิเศษครับร่มเรา
นี่ครับ ไผ่ทองเงินนะครับนี่ บ๊ายบายบ๊ายบายทีครับ รถปีไฟงามก็กำลัง ขึ้นน้ำครับ
โอ้เดี๋ยวจะให้น้องฟูจิขี่ไปขึ้นรถนะฮะ โอเคครับ
ดูขาครับ ยืนเก๊กเลยครับดูขา
เก๊กแล้วเก๊กแล้วขาเขา
อืม พยายามไม่กล้าถอยหลังลงนะครับ ใช้เป็นแบบนี้นะครับ สุดหล่อครับ แต่ว่าพ่อใหญ่นี่ถอยหลังลงเลยครับ นะ ดูความหล่อครับ สง่ามาก
คนหรือช้างครับหรอ
ผมครับ
โอ้ มี FC มาชมด้วยวันนี้
FC ครับ FC มาชมดอกไม้ครับ ไม่ได้มาชมช้างครับ <laughs>
ครับวันนี้เราก็พาพลายงาม ไปร่วมกิจกรรมนะครับ ของทางองค์การสวนสัตว์นะครับผม ตอนนี้ก็ถือว่า ผ่านงานครับ ขอไป ออกรายการนะครับผม189 พันคลิปนะครับ เป็นกำลังใจให้พลายงามสุดหล่อด้วยนะครับ ก็เจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับผม ที่บ้านพี่มานบ้านเกิดนะครับผม งานแห่ฉลองตาตั้งนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวใจรัวๆให้พลายงามด้วยนะครับ ขอบคุณครับบนสูง
ไปเร็ว ไปเร็ว
บน
เฮ้ย
ครับเสียง
เร็วเร็ว
ครับ สวัสดีครับ Let's go.
Let's go.